สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Phaenphrao วันพุละหงษ์วันนี้มานำเสนอหุ่นยนต์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม Machine tending ค่ะ ลักษณะของ Machine tending นะคะ คือการใช้หุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติในการดูแลเครื่องจักรในสายการผลิตค่ะ โดยการเน้นโหลดถ่ายชิ้นงาน พร้อมทำงานเสริมเช่นตรวจสอบคุณภาพ ล้าง คัดแยก บรรจุ แล้วก็ลบคม หรือว่าวัดชิ้นงานค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตค่ะ หลักการของ Machine tending นะคะ คือการใช้ระบบอัตโนมัติ หรือหุ่นยนต์ควบคุมการทำงานเครื่องจักรในสายการผลิตค่ะ โดยเน้นการป้อนวัตถุดิบและนำชิ้นงานออกค่ะ พร้อมทำงานสนับสนุนอื่นๆ เช่น ตรวจสอบคุณภาพ ล้าง ลบคม คัดแยก แล้วก็บรรจุค่ะ ประกอบของ Machine tending นะคะ ประกอบด้วยส่วนสำคัญหลายด้านเลยค่ะ ได้แก่เครื่องจักรหรืออุปกรณ์การผลิต หุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติค่ะ อุปกรณ์สำหรับโหลดและขนถ่ายชิ้นงาน และระบบตรวจสอบหรือควบคุมคุณภาพค่ะ รวมถึงอุปกรณ์สนับสนุนอื่นๆ เช่น เครื่องล้าง เครื่องลบคม เครื่องคัดแยก เครื่องวัดชิ้นงาน เพื่อให้กระบวนการผลิตเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ การนำ Machine tending ไปใช้งานนะคะ คือการประยุกต์ใช้หุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติในการจัดการสายการผลิตค่ะ เพื่อโหลดและนำชิ้นงานออกรวมถึงงานสนับสนุนอื่นๆ เช่น การตรวจสอบคุณภาพ ลบคม คัดแยกบรรจุ และวัดชิ้นงานเป็นต้นค่ะทำให้กระบวนการผลิตต่อเนื่อง ลดความผิดพลาด และยกระดับประสิทธิภาพในการผลิตด้วยค่ะ เช่น หุ่นยนต์โหลดชิ้นงานเข้าเครื่อง CNC และนำชิ้นงานออกหลังตัดเจียเสร็จค่ะ หุ่นยนต์ตรวจสอบคุณภาพและคัดแยกชิ้นงานที่ไม่ผ่านมาตรฐานค่ะ รูปภาพที่เกี่ยวข้องกับ Machine tending ค่ะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่า แขนกลหรือ cobot นะคะกำลังปฏิบัติงานหยิบและวางชิ้นส่วนโลหะทรงกระบอกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสายการผลิตค่ะ รูปที่ 2 นะคะ แขนกลกำลังปฏิบัติงานหยิบและป้อนชิ้นงานให้กับเครื่องจักรกลด้านหลังค่ะ รูปที่ 3 นะคะ แขนกลกำลังปฏิบัติงานขั้นสุดท้ายค่ะ เช่นการขัดหรือลบคมชิ้นส่วนที่ออกมาจากเครื่อง CNC ค่ะ เป็นคลิปวิดีโอการทำงานของ Machine tending ค่ะ กระบวนการทำงานของคลิปวิดีโอนี้นะคะ หุ่นยนต์จะหยิบชิ้นงานจากแท่นวางค่ะ ป้อนชิ้นงานดิบเข้าไปในเครื่องจักร และรอให้เครื่องจักรทำงานค่ะ พอเครื่องจักรทำงานเสร็จแล้ว จะนำชิ้นงานสำเร็จรูปออกจากเครื่องจักรค่ะ และนำชิ้นงานสำเร็จรูปไปวางค่ะ ประโยชน์หลักของกระบวนการทำงานนี้นะคะ เพื่อทำให้กระบวนการผลิตเป็นไปอย่างต่อเนื่องแม่นยำสูงค่ะ และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ